เอาละครับกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sunkenland นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเราสร้างบ้านนะครับ โอ้ ดักนกได้1ตัว โอเค ได้เนื้อนกมา เราสร้างบ้านนะครับ แล้วเราก็จะไปหาเกาะที่จะไป raid นะครับ ไปยิงปิ้วๆนะ ซึ่งผมได้ไปเจอที่หนึ่งมาระหว่างที่ผมกำลังหา Scrap Metal อยู่นะครับ ก็คือ Stormbone Outpost ซึ่งมันจะอยู่แถวๆนี้ เราวิ่งไปเลย ช่วงนี้เรายังว่ายน้ำเองก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี Modern Part เยอะนะ คือไม่มีเลยต่างหาก ต่อให้เราหา Modern Part ไม่เจอ เราสามารถไปฟาร์มแร่เหล็กได้นะครับ ซึ่งแร่เหล็กเนี่ยมันจะต้องออกตามหาใต้ทะเลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะงั้นการฟาร์มแร่เหล็กผมขออนุญาตนะครับ ไปฟาร์มนอกรอบเอาเองเนาะ แบบไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะ อุ๊ยใช่หรือเปล่า ผมว่าใช่ เราเจอแร่เหล็กอีกก้อนหนึ่ง 2ก้อน โอเค ตรงนี้มีแร่เหล็ก2ก้อน แร่เหล็กมันจะเกิดที่เดิมซ้ำนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้อง mark จุดไว้แล้วว่ามีแร่เหล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ อ๋อ เป็น Machine Factory นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราเก็บมาแล้ว ซึ่งเราจะไปตรงนู้น มันเป็นคล้ายๆกับเรือลอยน้ำนะครับ เรือก็ต้องลอยน้ำเปล่าวะ หลังจาก part ที่แล้วเรา craft ปืนมานะครับ เราก็ได้เป็น Scrap Pistol มานะ ใช่ไหม ใช่ Scrap Pistol ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่นี่อันตรายขนาดไหนนะครับ อาจจะมีปืนก็ได้ อุ๊ย แต่ที่แน่ๆมีธนูแล้วเสียดายที่เกมนี้มันพลิกยิงไม่ได้นะครับ มันต้องโผล่ทั้งตัว เข้าหัวนัดเดียวตายอยู่ โอเค เราเคลียร์ให้หมดก่อนดีกว่า ไอ้นี่เกาะหนัก มัน reload ไว้นะครับ มันกระสุนน้อย อุ้ยตู้ยา ยาดำน้ำสวย ชั้นนี้ยังไม่เคลียร์ ปึ๊บ ปึ๊บ พอเล่นเกม SPF มานะครับ มันก็เลยติดนิสัยเช็คซ้ายเช็คขวานะ เฮ้ย ไอ้ มันมีคนมีปืน โอเค ไม่แน่ตัวอื่นอาจมีปืนนะครับ ไอตัวข้างบนเห็นอยู่ ยังมีในห้องนี้ ไอ้นี่มีปืน ยิงไม่ได้ดิ มุมสูงเกิน <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วจะขึ้นไปยังไง อ๋อ มีทางขึ้น เปลืองกระสุน โอ้โห กูโดนปืนยิง กูโดนลูกธนู เลือดไม่ออก มาโดนหอกมึงเนี่ย damage ต่ำๆเลยนั่นน่ะ เราได้สมุนไพรเพิ่ม stamina ด้วย เหมือนมันมีสูตร craft ด้วยการใช้สตรอเบอรี่ craft อยู่นะครับ ของไม่ค่อยดีแฮะ แต่ว่า เราอย่างน้อยเราก็ได้โซลาร์เซลล์นะครับ มา scrap metal นี่ขออนุญาตเลย ยางด้วย จริงๆก็ต้องการทุกอย่างนั่นแหละ แต่ลำดับความสำคัญก็ scrap metal ได้ใช้เยอะสุด เฮ้ย มันต้องมีอะไร ตู้เขียวๆเนี่ยของดี มับเข้าให้ แอะ Modern Weapon Kit นะครับ ตัวนี้ถ้าเราคลิกขวาตรงเนี้ย มันจะได้ พวกของแต่งปืนนะครับ หรือว่าชิ้นส่วนปืนเนาะ เราจะได้ใช้ในอนาคตครับ สำหรับตอนนี้เรายังไม่เปิดดีกว่า เพราะว่าบางกล่องเนี่ยมันให้มากกว่า1อันนะครับ แล้วเราจำเป็นด้วยที่จะต้องเก็บนะ Potato นี้สามารถปลูกได้เลยนะครับ โอ้ย เอ้ย ระเบิดนี่ลูกเกี้ยง ต้องเก็บจริงๆ เอามาแทนนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Modern Weapon Kit ให้ดูนะครับ นี่ มันก็จะได้พวกของชิ้นส่วนแต่งปืน เนี่ย อันนี้มันโชคดีหน่อย มันได้ชนิดเดียวกัน2อันนะครับ จะว่าโชคดีหรือโชคร้ายดีนะ แต่ว่าก็ดีแหละที่ได้อะ เพราะว่ามันสามารถเอาไปขายได้ด้วยถ้าหากว่าเราไม่ต้องใช้แล้ว แล้วก็ อยากเอาขวานอันนี้มาแทน อยากรู้ว่ามันแรงกว่าไหม โอ้ แรงกว่านะ ตัดแป๊บเดียวเลย โอเค ขวานนี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าขวานอันนี้สามารถเอาไป craft two hand axe ได้นะครับ หรือขวาน2มือนะ แล้วก็สามารถเอาขวาน2มือไป craft เป็น iron craft เป็น iron axe ได้นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปอีกรอบนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมจะใช้เป็นยา stamina แล้วก็ยาว่ายน้ำ ไปวิ่งเลย จะบอกว่าวิ่งหรือจะว่ายดีนะ เราจะว่ายน้ำเร็วแล้วก็เหนื่อยยากขึ้นนะครับ จริงๆก็เหนื่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามัน recover ไวครับ เอาล่ะทีนี้เราก็ต้องกลับบ้านกันก่อนนะ คลิปนี้เราจะไปอีกสักเกาะหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเคลียร์เกาะนั้น แล้วก็ตัดจบ part หลังจากที่เคลียร์เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อด้วยการเก็บของเข้าบ้านนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ enjoy กับการ ดูคลิปแบบยิงกับ bot นะครับ มากกว่าการฟาร์มเนาะ ซึ่งผมกังวลว่าถ้ามันแบบผมถ่ายตอนฟาร์มมาให้ดูเยอะๆเนี่ย มันอาจจะดูน่าเบื่อนะครับ ผมกลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อกัน แต่ว่าโดยส่วนตัวในฐานะคนเล่นน่ะ ผมรู้สึก enjoy มากกับการฟาร์ม แล้วก็ enjoy กับการไปตี bot อะไรพวกนี้มันรู้สึกแบบมันเพลินๆน่ะ มันไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไรเยอะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ เอาล่ะครับทีนี้ ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วผมเห็นเกาะใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าอยากลองไปท้าทายดูสักหน่อยนะกระสุนเราก็มีตั้ง40กว่านัดนะครับ จริงๆมี50นัดเลยในรังเพลิงอ่ะ8นัด แล้วก็มีอีก42นัดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นช่วงตี 5นะของในเกม เพราะงั้นเราสามารถไปลุยได้เลย เดี๋ยวก็เช้า จริงๆก็เช้าแล้วล่ะ เกาะนี้นะครับผมมั่นใจได้เลยว่ามีปืนแน่นอนสำหรับ NPC อะนะที่มีปืน ปืนมันไม่ค่อย drop ใน พวกสถานที่อะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่จะ drop ก็คือ part ปืนนะ โอ้เลเวล3มี24คน เอาละ เราจะไปแบบหน่วยซิล เราจะว่ายน้ำเข้าไปแล้วก็ปึ๊บขึ้นมาได้อ้าวนึกว่าตรงนี้เป็นพื้น เอาล่ะมันมีตรงโน้นหนึ่ง สุดระยะแฮะ โอ้โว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 ้ จุ๊บปั๊บปึ๊บ เอ้ยหลบ อยากให้ถ้าผู้พัฒนาเกมดูคลิปนี้อยู่ผมอยากให้คุณทำระบบ peek เหมือนเกม FPS อะ แบบ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา เออ อุ้ย อุ้ยมีปืน ผมว่าตั้งหลักดีกว่า เราสู้ในน้ำเนี่ย เสียเปรียบมาก ชุบ ซ้ายมีหนึ่ง ตรงนี้เหมือนมีแร่ทองแดงนะ ได้ยินเสียงเดิน ตรงนี้เหรอ โอเคตรงนี้มีกังหันลม มาเก็บได้นะ เหมือนศูนย์จะไม่ตรงอ่ะ กระสุนมีเบ้ซ้ายเบ้ขวาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อก่อนนะครับยิงเล็งแล้วมันยิงอ่ะมันค่อนข้างตรงนะ ว้าวหน้าไม้ เก็บยาเก็บยา มีคนอยู่ใต้เท้าเรา ผมได้ยินเสียงเท้านะครับ อุ๊ย ไม่ใช่ใต้เท้าแต่เป็นข้างบน เดี๋ยวนะ กูลักไก่แทงงี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นตรงนี้เหรอ มาชึบ โดด โอ้โอ้ shit โอ้ shit เอ้ยระเบิด กระสุนเหลือน้อยอ่ะ วิ่ง วิ่ง วิ่งสิวิ่ง วิ่งเอวิ่ง ขึ้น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  ไม่มีอะไร โอ้ย เลือดออก ชิบหายแล้วครับ ลงไงอ่ะ ลงไงเงา ลงได้อยู่ โอ้ย มีปืนนะ ไอ้พวกนี้มีปืนนะ มา อุ้ย ตกใจหมด ไม่มีดินปืนให้ด้วย มานี่ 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 มานี่ดิ ฟัน ฟัน โอ้ย โดน ฟัน สาหร่ายแดงนี่ก็ถือว่าดีนะ มันช่วยเพิ่มแม็กเลือดนะครับ วิ่ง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 อย่าอยู่กับที่ ชุบปั๊บปั๊บไม่มี เอ้ย ฟันไม่โดน มีตัวตนกันปะเนี่ย โอ้ยเชด ชิบหาย ชิบหาย อุ้ย มันมาเยอะเกิน stamina หมด อุ้ย คือเกาะตอนเนี้ย เกาะเราพังหมดแล้วครับ เสื้อผ้าเนี่ยพังหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ stamina กูหมดเพื่อน เนี่ยเห็นไหมครับ ต่อให้เรามีปืนมันก็จะมีพวกวิ่งชาร์จใส่เรา และพวกวิ่งชาร์จเนี่ยเกราะหนักด้วยนะ และพวกนี้ก็จะมีโอกาสมาเลดบ้านเราด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่อยากจะเจอกับพวกนี้เลย โอ้ย ข้างบนก็โดนปืน อ่ะถอยแล้ว จึ๊บ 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 หมดสักที หลบก่อน เก็บอะไรได้รีบเก็บก่อน โอ้โว้โว้โว้ โคตรเดือด เก็บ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  จึ๊บ โอเค โอเค เราตั้งตัวได้ละ เก็บอันนี้ก่อน อันนี้ไม่จำเป็น เราได้ bolt action เป็น part ปืนนะครับ เป็นลำกล้องปืนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบูปินสำหรับเกาะ ไม่ใช่บูปินสิ มันเป็นเหมือนชิ้นส่วนนะครับ อันนี้เราสร้างได้ แต่ว่าต้องปลดล็อกเครื่องมือช่างหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้กระสุนมีแค่ 20 นัด ต้องใช้กับพวกที่มันใช้อาวุธระยะไกลนะครับ เท่าที่ฟังเสียงมีคนใช้ปืนพก โอ้ย ปาระเบิดมาด้วย แทง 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 ใน หมดยัง รอบนอกหมดยัง เหลือ 11 ตัว จัดการไปก็หลายตัวอยู่นะ แต่ทำไมมันเหลือเยอะจังวะ โอ้อยู่นี่ มานี่ดิ มานี่ดิ เอ้ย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 ตัวนี้อันตราย ไหน อยู่ไหน เอ็งอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ย นี่ไง ไปไหน เออ โอ้ โอ้ย สักหน่อยไหมฮะ สักหน่อยไหม อยู่ไหนฮะ ควักปืนแล้วนะ อยู่ข้างบน นี่ ไม่โดน ไม่โดน ว่าว2นัด ว่าว3นัด โอ้ย เลือด เอ้ย มาทำไม เอ้ย เอ้ย โอ้ย เลือด เลือดหลีไม่ทันแล้ว จุ๊บ หมดยังอ่ะ ไอตัวประชิด โอ้ย ยิงดิ เออ ยิง กูจะได้เข้าชาร์จ วู้ฮู้ โอ้ย ไอพวกหน้าไม้เรา เดี๋ยวจะประชิดได้อยู่ วิ่งเลย วิ่ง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 เอ้ยปืน เอ้ยจุ๊บ มาดวลกันไหมล่ะ ปุ๊บ มีตัวอยู่ข้างบนคอยคุ้มกันพวกมันอยู่ Holy 4นัดสุดท้าย อยู่ไหน โอ้ย แม่งวิ่งขึ้นข้างบน โอเค โอเค มีหนึ่งตรงนู้น นี่ เอ้ย หลบก่อน ฮิว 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 โอเค สาลายหมด ครับเพิ่ม อุ้ย โอ้ย มีแต่กระสุนไรเฟิล ข้างบนเหรอ หรือข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่าง เสื้อตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ทำเสื้อเกราะ โอเค ได้ของดี ปุ๊บ อยู่ไหน มาดิ มาดิ อุ้ยแรงแรงแรงตาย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  โอ้ยโคตรแรงเลย เหลือ4นัดพี่เก็บไว้ สอง เหลือ2ฮะ อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน แถวนี้แหละ เก็บก่อน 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 โอ้โหโคตรกดดันเลย มันว่ายน้ำไกลมากเลยนะครับ เฮ้ย เห็นวิถียิงแล้ว อยู่ฝั่งนี้ Holy shit Holy shit Oh my god Oh โอ้ของ โอ้ มา เอาละคราวนี้เราจะใช้หน้าไม้นะครับ ไปลุย มันเหลืออีกแค่3ตัวเหลืออีก2นะดูไม่ทันนะครับแต่ว่าน่าจะเหลือประมาณนี้แหละซึ่งมุมนั้นมันไม่ค่อยดีเลยอะ แต่ทำไงได้ครับปืนสั้นมันไม่มีความแม่นยำนะครับ มันยิงไกลอย่างนั้นไม่ได้นะ อะไรอะ โอเค black powder ดี โอเค ไหน กูกลับมา ปุ๊บ เฮ้ยยังยิงโดนอีกเหรอ ตัวดีวะโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวตายอีกโอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมต้องพยายามไม่ให้ตัวเอง โดน damage แม้แต่นัดเดียว อุ้ยมันตามมานี่เลยโอ้ชิบหายแล้วเลือดอ๋อ หาอาหารหาอาหาร อาหารอาหารอาหาร ชิบหายแล้วอาหารหมด โอ้ ไม่ชิลแล้วเลือดเหลือติ่งแมวเนี่ยโดนสะกิดก็แตกแล้ว เรามาด้วยความมั่นใจเพราะว่าเรามียาเยอะไงแต่ตอนนี้ยาเราหมดแล้ว ต้องหาอาหารด่วนๆเลยครับเพราะว่าอาหารก็รีเลือดได้หรือไม่เราต้องหาสาหร่ายสีแดง ซึ่ง อยู่ไหนอะสาหร่ายสีแดง อ๋อ โอ้ยต้องสู้เหรอ ต้องสู้โดยห้ามโดน damage อะ ยากอยู่นะเพราะบอทมันก็แม่นอยู่อะ ปึ๊บ อ๋อ ปึ๊บ เฮ้ย นึกอะไรออกแล้ว ถึงแม้ผมจะเกลียด Molotov cocktail ขนาดไหน เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ เรามี Molotov cocktail ที่ drop มา แต่ผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เพราะมันหวังผลไม่ได้ แต่ตัว วู้วู้ วู้วู้ มึงอยู่ไหน ฮึบ อุ้ยหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว ตัวว่ะ โอ้โห อ้าว อยู่นี่ มึงเสร็จกูเห็นตำแหน่ง โมโลทอฟ ความหวังของชาติ ไม่ถึง ติดเหล็กเส้น อุ้ย อ๋อ เฮ้ย หมดเกาะแล้ว หมดเกาะแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว เลือดกูก็จะหมดเหมือนกัน โอ้ย <laughs> ลุ้นดีไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ โอเค โอ้ เอาล่ะ เราเคลียร์เกาะนี้แล้วนะครับ เฮ้ย มีตู้เซฟ จึ๊บ ใน part แรกเราจะเอาของสำคัญไปก่อน ถ้าตกพื้นนิด แย่ พอได้อยู่อะ ตกได้ทีนึง เราจะไปตรงนั้น เอ้ย ไปไงอ่ะ แล้วจะเก็บยังไงอ่ะ ก็อู้ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปกู้ศพแล้วก็ฟาร์ม ตรงนั้นให้หมดเลย ซึ่งเราเคลียร์ศัตรูไปหมดแล้วก็ <laughs> กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ